ย้ายมาอยู่นี้สงบหน่อยอยู่ที่นู่นเจอทั้งรัสเซียจีนคือมันรู้สึกมันเยอะไปหน่อย
อ่าอ่า
มันเรียกว่ามันมันเยอะอะ
อ่า
ไปไหนก็รถติด
แน่น
แน่นรู้สึกแล้วมันคล้ายๆอยู่ กรุงเทพผสมพัดพงผสม บางแสนอะไรมัน
เริ่มจะไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละก็มีการชิฟ มามาทางด้านนี้ผมว่าอันนี้เยอะ
ก็อาจจะขายบ้านทางนู้นได้ราคาแพงแล้วก็ขยับไปอยู่โซนนี้
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งราคาอยู่ระหว่างช่วงกำลังเติบโต
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
<laughs> อย่างนั้นใช่ไหมฮะ พูดถึงเรื่องค่าครองชีพหน่อย
ครับ
นะผมก็ไปแวะไปแวะตลาดไนท์มา
อื
<laughs> ตลาดโต้รุ่งด้วยเห็นคนกรุงเทพเขาบอกว่าข้าวแกงแพงเหลือเกินผมก็ลองไปกินข้าวแกงดูนะฮะ
ม เมื่อคืนนี้แหละฮะ
ตลาดไนท์เขาบอกว่าตลาดไนท์เขาบอกว่าสามสิบเนี่ยกินได้
ฮะ
อ่าแล้วก็ตอนเช้าก็ลองไปกินอีกที่หนึ่งสามสิบก็ยังกินได้
ฮะ
ตกลงที่ผมสัมผัสมาเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคค่าครองชีพก็ยังไม่สูงเกินไปนะข้าวแกงสามสิบบาทยังกินได้
ครับ ครับ
คุณสงกรานต์ในฐานะก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ <laughs> บางส่วนหนึ่งด้วย
ครับ ครับ
ค่าครองชีพที่ที่ชะอำหัวหินนี่เป็นยังไงบ้าง
ชะอำถูกกว่าหัวหินเยอะ
ชะอำถูกกว่าหัวหินเยอะแล้ว
พวกนี้ไปตลาดชะอำตลาดหัวหินตลาดชะอำเนี่ย
อ่า
ถูกกว่าผมว่าเยอะ
ชะอำถูกกว่าหัวหินแต่หัวหินก็ยังถูกกว่ากรุงเทพ
เยอะเยอะ ใช่ฮะ ถูกมากที่ชะอำ
ค่าครองชีพค่าครองชีพเป็นยังไงบ้างที่นี่
ผมว่า กลางๆถือว่ากลางๆ reasonable
อืม อืม
ในกับของที่คุณได้เนี่ยคุ้มค่า
อืม
แต่วัตถุดิบจะเป็นปลาจะเป็นเนื้ออะไรคุณคุณซื้อได้หมดผักเผือกไม่ไม่ไม่แพง
อืม
ผมมีจริงๆเมื่อกี้ที่บอกตลาดสามสิบบาทผมมีตลาดอีกอันหนึ่งอยู่ที่สสถานีรถไฟคุณไปตอนตีห้าครึ่ง
ครับ อ่าอ่า
ผมว่าสิบห้าบาทคุณยังซื้อได้
สิบห้าบาท
แต่ว่าเขาขายภายในชั่วโมงเดียวหมดนะ
อ๋อขายดีด้วย
ผมผมจะไปตีกอล์ฟรถไฟสมัยก่อนเนี่ย ตีห้าครึ่งเนี่ยเขาจะเปิดตลาดในในสถานีรถไฟเลย
อ่าเพราะฉะนั้นยืนยันว่าค่าค่าครองชีพไม่ได้สูง
ไม่ได้สูงครับ
อ่าถูกกว่ากรุงเทพ
ครับคุณเลือกได้คุณอยากแพงก็มี
อ่า ชะอำอ่ะถูกกว่าหัวหินแต่หัวหินก็ยังถูกกว่ากรุงเทพ
และ ครับ ครับผม
โดยรวมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นบางคนที่คิดว่าหัวหินเนี่ยน่าจะเป็นที่อยู่สำหรับคนที่รวยแล้วแล้วก็มาใช้ชีวิตที่หัวหิน ไม่ใช่การมาใช้ชีวิตสำหรับคนที่กะว่าจะมาทำมาหากินหรือว่ามาปักหลักสร้างเนื้อสร้างตัวที่นี่เนี่ยเป็นความเข้าใจที่ถูกหรือว่ามันคาดเคลื่อนยังไงคุณสงกรานต์
ผมว่าน่าสนใจถ้าผมเป็นถ้าผมเป็นคนหนุ่ม
มันมัน มันมันมันเหมาะสำหรับคนที่รวยแล้วมาอยู่หรือว่ามันเหมาะสำหรับคนที่กะจะมาสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากินที่นี่ก็ได้ด้วยตกลงยังไงฮะ
คนรวยไปที่ไหนก็ได้อยู่แล้วแต่คนที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหัวหินชะอำนี่ใช้ได้
ยังเป็นแหล่งที่เหมาะอยู่แล้ว
นะฮะคือต้นทุนตามบ้านพักคุณเช่าเนี่ย ก็ยังไม่แพงหรือจะไปซื้อก็ยังซื้อได้ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญคือคุณมีบ้านก่อนนะฮะแล้วก็
อืม
งานเพราะว่ามันบูมอ่ะ
อืม
คุณหางานได้เยอะ
ครับ
คุณมีงานให้เลือกเยอะนะแล้วก็มีทางที่จะ move up เอ่อขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าโรงแรมมันก็เพิ่มขึ้น
ครับ
จากรองก็เป็น จี เอ็ม ที่ใหม่ได้อย่างเงี้ยก็เงินเดือนเพิ่มขึ้นได้
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นไม่ใช่ที่อยู่เฉพาะคนที่รวยมาแล้วเท่านั้น
ครับ
คนที่จะมาสร้างเนื้อสร้างตัวที่นี่
เติบโต ครับ
ก็มาอยู่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า สถานท่องเที่ยวที่ชะอำหัวหินที่ไหนบ้างสำหรับคนที่ขับรถมาเที่ยวเนี่ยนะฮะหรือว่ามา survey ทำเลต่างๆต้องไปและไม่ควรพลาดเลยมีสักกี่ที่ที่ไหนบ้างครับ
ผมว่าหนึ่งถ้าคุณมาเนี่ยคุณอยู่อยู่เมืองเพชร
อ่าเริ่มจากเพชรก่อน
เมืองเพชร อ่าเพชรคุณคุณหรือแม้อัมพวาบางทีก็เคยไปมา
อ่า
อัมพวาก็มีเสน่ห์ มฤคทายวันก็เป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ผมว่าสวย วัดห้วยมงคลก็ น่าสนใจ
ต้องไปไหว้พระ
ไหว้พระไหว้พระ ลงทะเลตอนนี้มี kite surf อะไรเงี้ยก็เพิ่งหัดเล่น
อืม ครับ
แต่ก็หยุดไปแล้วแต่น่าน่าสนใจคือกีฬาทางน้ำนี่ก็ที่นี่ก็ได้
อืม
นะฮะ ร้านอาหารกลางคืนอย่างกลางคืนที่ไปเดินเล่นเนี่ยซิคาด้าตลาดฉัตรชัย อะไรเงี้ยเป็นเป็น point of interest อะ
ซิเคด้าหรือจักรจันทร์ใช่ไหมที่เขาเรียกกัน
ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นยังไงฮะมันสวยไหมเป็นเป็นยังไง
มันมันได้บรรยากาศมันจะแน่นน้อยกว่าตลาดฉัตรชัยตลาดฉัตรชัยแบบ
อืม
มันมันเส้นเดียวใช่ไหมตรงๆแล้วทุกคนก็ขาย อาหารอะไรหนักๆอาหาร แต่ที่นั่นก็จะมีงานเขาจะมีงานอาร์ตจะมีดนตรี มีอะไรมีบรรยากาศมีอาหารก็มีนะแต่ว่าจะมีดนตรี มี artwork มีห้องน้ำห้องท่าเตรียมให้คุณอย่างดีอ่ะ
ชอบไหมฮะที่จักรจันทร์เนี่ยซิเคด้าเนี่ย
ผมชอบชอบ
ชอบตรงไหน
ผมชอบเดินเดิน เดินย่อยอาหารแล้วก็เดินดูด้วยเมื่อคืนก็เดิน แล้วก็ร้านอาหารในเมืองก็ผมก็ไปร้านลาวิล่าร้านอิตาเลียน
อ่า
กินอิตาเลียนเสร็จก็มาเดินตรงนั้น
ครับ
สักครึ่งชั่วโมง
อืม
กลับมาบ้านนอนเตรียมพร้อมตีกอล์ฟ
โอ้โห เป็นชีวิตที่น่าอิจฉา <laughs> ที่น่าอิจฉานะ
<laughs> ทุกคนทำได้นะนี่
อ่า
ฟรี <laughs> ฟรี
ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะฮะ
ไม่ได้เสีย
เพราะฉะนั้นถ้าจะมาหัวหินชะอำนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่คุณสงกรานต์แนะนำให้เราไว้นะครับ
ครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะไปฟังกันหน่อยนะคะว่า คนที่มาอยู่ที่ชะอำหัวหินเขามีมุมมองอย่างไร กับทำเลที่อยู่อาศัยโซนชะอำหัวหิน เมื่อเทียบกับชลบุรีพัทยา และปากช่องเขาใหญ่ค่ะ
ถ้าเทียบกับพัทยามันมันคนละอย่างเลยนะคะ พัทยามันจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็น tourist จริงๆ คือต่างชาติฝรั่งหัวแดงไปเที่ยว แล้วมันจะเป็นเมืองอบายมุข ถูกไหมคะมันจะเป็นแสงสีเสียง ถ้าคนชอบความสงบ อาจจะไม่ชอบพัทยา แล้วถ้าคนเกษียณไปอยู่พัทยาก็ไม่เหมาะแน่นอน รถติดมาก แล้วก็มันก็จะมีแต่อย่างที่ที่บอกอบายมุขทั้งนั้นใช่ไหมคะแล้วก็ ตอนนี้มันจะกลายเป็น รัสเซียครองเมืองแล้วอ่ะพัทยา ซึ่งซึ่งที่ว่า ไปไปเที่ยวสักวันสองวันไปแบบเที่ยวเที่ยวเล่นๆคงโอเค แต่ว่าถ้าให้ไปใช้ชีวิตอยู่เกษียณหรือว่าเป็นบ้านหลังที่สองคงคงไม่ไม่ค่อยเหมาะ ไม่งั้นต้องก็ออกนอกๆไปเลยสัตหีบอะไรอย่างนี้ไปเลย ส่วนเขาใหญ่ก็ดีก็เย็นสบาย แต่ว่า ตัวที่เองเนี่ยที่ชอบทะเล เพราะรู้สึกว่าอยู่กับน้ำมันมันสบายสบายกว่า เขาไม่ไม่ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่ว่าเขาใหญ่มันก็จะจะจะดีตรงที่อากาศมีโอโซนเยอะอากาศหนาว แต่ว่าขับรถก็ไม่ไกลเหมือนกัน ระยะทางก็พอๆกัน แต่ว่ามัน อาหารการกินที่ว่าสู้แถวนี้ไม่ได้ แถวนี้มันสะดวกสบายกว่า แล้วเขาใหญ่มันก็ยังเป็นอะไรที่อนุรักษ์เพราะมันเป็นอุทยานเขาใหญ่ เพราะนั้นจะไปทำอะไรมากมายไม่ได้ มันจะไปมีแบบเซเว่นอีเลฟเว่นตาม ชิดเชิงเขาเนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าถามความสะดวกสบายในการที่จะออกไปซื้อหาอะไรเนี่ย ชะอำหัวหินมีมากกว่าเยอะเลย แต่จริงๆแล้วก็ ไม่อยากให้หนาแน่นกว่านี้ <laughs> ขนาดนี้กำลังดี
คุณผู้ชมครับ ผมยืนอยู่ที่ตลาดน้ำหัวหิน แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งสำคัญของอำเภอหัวหินแห่งนี้นะครับ ที่นี่ว่ากันว่าเพิ่งจะเปิดเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ถ้ามาที่หัวหินและไม่ได้มาที่นี่ ว่ากันว่าคุณยังมาไม่ถึงนะครับ แล้วก็ถัดจากนี้ไปประมาณสักไม่กี่ร้อยเมตร ก็จะมีตลาดน้ำอีกแห่งหนึ่ง ชื่อก็คล้ายกันด้วย ชื่อตลาดน้ำหัวหิน สามพัน นาม เดี๋ยวเราจะดูทีละแห่งกันก่อน โดยเริ่มต้นจากที่ตลาดน้ำหัวหินแห่งนี้กันก่อนครับ ทำไมถึงรับ ของลายไทยมาขายเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าเอ่อเนื้อผ้าเขา cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ลายเขาตอนนี้เขาสี่ห้าลายแล้วและเอกลักษณ์คือไทย
เป็นเอกลักษณ์
ลายไทยเขาจะใส่กระหนกเข้าไปทุกลาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า
ส่วนส่วนใหญ่ขายได้แต่แต่ฝรั่งหรือต่างชาติหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ คนไทยเป็นแฟนคลับเยอะมาก
คนไทยเนี่ย
ลายไหนขายได้ดีที่สุด
กระหนกค่ะ เพราะว่าเป็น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 ลาย
ตรงไหนฮะลายไหนครับ
ข้างหน้า
แรกตัวนี้ค่ะ
นะฮะ นี่แหละ
ค่ะเขาเป็นตัวแรกนะที่ออกมาแล้วมันมีกระหนก
อ๋อ นี่ใช่ไหมฮะอันนี้ยอดฮิตเลย
ค่ะ ค่ะใช่
ทั้งคนไทยทั้งฝรั่งเลย
ค่ะชอบ
ลายกนกขายดีที่สุด
ค่ะ
ลองมาด้วยลายพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ปีนี้ปีมะโรงงูใหญ่
ค่ะใช่
นะลายนี้ก็เลยขายดีด้วย
ค่ะ
ครับ แล้วพี่สองคนนี้เป็นคนที่นี่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะคน
เป็นคนที่ไหนครับ
คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
พอดีเลยค่ะคุณผู้ชมถือโอกาสถามซะเลยนะคะว่ามาอยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้างจะดีเหมือนที่คนที่นี่เขาบอกจริงหรือไม่ไปฟังกันเลยค่ะ
กลับมาชวนพี่คุยถึงเรื่องในฐานะที่เป็นคนกรุงเทพ
ว่า ค่ะ
อ่ามาอยู่หัวหินแล้วชอบไหมฮะ
ค่ะ
ก็ก็ชอบที่ชอบชอบดี
ชอบไหม
อ่ะเอาพี่ผู้หญิงก่อนชอบตรงไหน
กว่าต้อง ที่ที่เขา
เอออากาศค่ะแล้วก็คนที่นี่เขาน่ารักดีนะ
อากาศที่หัวหินเป็นไงบ้างครับ
อ่า ตอนเช้าอ่ะเย็นอากาศเย็นเย็นเย็นไม่ได้หนาวนะแต่ว่าเย็นเย็นแล้วก็สบายสบายกลางวันพี่ก็ว่าสบายนะเพราะว่าของบ้านร้านพี่มันอยู่ช่องลมพอดี
อืม อืม ครับ ครับ
มันก็ลมทั้งวันสบาย
อยู่และบ้านที่อยู่อ่ะติดทะเลป่ะฮะ
ไม่ค่ะไม่ได้ติดทะเลนะแต่อากาศดี
ไม่ได้ติดทะเลที่หัวหินนี่อากาศก็ดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ค่าครองชีพเป็นไงบ้างฮะ
ไม่แพงค่ะ
ข้าวแกงสามสิบบาทกินได้ไหมโอ้
เอ่อกับข้าวหน้าซอยรู้สึกจะถุงละสิบบาทเอง
ซอยพี่อยู่แถวซอยไหนฮะ
ร้อยสิบสองร้อยสิบสองทับห้า
เอ่อ หัวหินร้อยสิบสองทับห้าเป็นไงฮะกับข้าวกับปลาแถวนั้น
ใช้ได้ค่ะไม่ถึงกับว่าอร่อยเลิศเลิศหรูอลังการแต่ว่าใช้ได้เลย
อืม
สิบบาทเองอ่าถูกถ้าแพงอยู่ไม่ได้นะคะ
ครับอ่ะ
เพราะค่าครองชีพมันสูง
ใช่เดี๋ยวแล้วโดยรวมค่าครองชีพที่หัวหินเนี่ยถ้าเทียบกับกรุงเทพแล้วเป็นไงบ้างครับ
ที่นี่ดีกว่า
ที่นี่ค่าครองชีพต่ำกว่าฮะ
ใช่ใช่
แล้วพี่ผู้ชายล่ะเป็นไงบ้างค่าครองชีพครับ
ก็ก็เหมือนกันนะครับ
หรือพี่ผู้หญิงซื้อมาไงก็กิน
ใช่ถูก
ผมเป็นคนกินง่ายอยู่
<laughs> ไม่กล้าหือ <laughs> ใช่ไหมพอกินได้ไหม
ได้ได้ค่ะได้
เออน่าจะ ดีครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือว่า
ไม่รู้สิแต่หน้าซอยอ่ะใช้ได้ค่ะ
ครับ
เราเราเป็นคนอยู่ง่ายๆกินง่ายๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะนิสัยเราโดยโดยส่วนตัวเราแบบว่าอยู่ง่ายๆ
ครับ อ่า
ผักหญ้าอะไรก็ก็ไม่แพง
ครับ
ก็ไม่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 เรื่อง
นะ
คือถ้าเกิดขับรถเนี่ยเอ่อรอบเมืองหัวหินเนี่ยใช่ไหมฮะจะรู้สึกว่าโอ้โหมีแต่คอนโดหรูๆ
มาก
อืมอืมอืม
มีแต่โรงแรมมีแต่ห้างใหญ่ๆ
เอาเอา
อืม
สงสัยค่าครองชีพจะสูงฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนกรุงเทพเนี่ยอยากมีบ้านหลังที่สองที่หัวหินเนี่ย
เห็นด้วยเลย
มีมีอะไรให้คำแนะนำไหมฮะเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยเลยเพราะว่าหนึ่งมันไม่ไกลจากจากกรุงเทพการกินอาหารการกินนะไม่แพงของเขาสด ปลาปูอะไรมันขึ้นจากท่าเนี่ยเลยนะไม่ไม่แพงสดแล้วก็เอ่อ
ครับ
อากาศดีแล้วก็การจราจรก็ไม่ชุไม่ถึงกับว่าติดขัดแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะจะมีบ้างอะนะ
คุณผู้ชมคะคงได้รับคำยืนยันแล้วนะคะว่าที่นี่น่าอยู่จริงๆค่ะแต่น่าเสียดายค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วคงต้องติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าแล้วล่ะค่ะว่าสำหรับคนวัยเกษียณจะเหมาะหรือไม่และอีก สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้าที่นี่จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างพลาดไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะคำถามถามว่าข้อใดคือสถานที่ท่องเที่ยวในโซนชะอำหัวหินระหว่างข้อที่หนึ่งพระราชนิเวศมฤคทายวันหรือข้อที่สองพระราชวังสนามจันทร์ค่ะถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะส่งมาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม ลุ้นรับเสื้อยืดจำนวนสองรางวัลหนังสือหนาวเว้ยเฮ้ยเที่ยวจัดหนักจำนวนหนึ่งรางวัลหนังสือสุขได้ในพริบตาจำนวนหนึ่งรางวัลและหนังสือน้ำดื่มสมุนไพรใกล้ตัวแต่ไกลโรคจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง เอ็ม ที เอส Gold และ เอ็ม ที เอส Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย